ไม้เนื้อแข็งเลยนะครับเนี่ย เรียบร้อย นะฮะแก่นๆเลยนะครับ นี่นะฮะ ไม้เนื้อแข็งๆแบบนี้ตัดได้นะครับ นี่ครับ โอเคครับผม สุดยอดเลย ไม่บินนะครับ ครับเกิดดราม่ากับมีดพกปลายแหลมซามูไรตัวนี้ผมกลัวของไม่ตรงปกส่งให้ตามที่รีวิวไหมนะครับนี่เลยสินค้าแบบนี้เลยนะครับผม นะฮะแถมถุงมือแล้วก็แถมปลอกจะห่อถุงแล้วก็ bubble แบบนี้ส่งไปให้นะครับ ใครสนใจกดหนึ่งใต้คลิปเลยส่งจริงเดี๋ยวมาดูตัดไผ่ได้ไหมใช้งานได้จริงไหมนะครับผมมา อันนี้จะเป็นตาไผ่นะครับดูครับ ตาไผ่ก่อนเลยนะครับผม มาไผ่แห้งนะครับผมนี่ ไผ่แห้งก็ตัดได้ลองตาไผ่ทีนะฮะนี่นะครับ ไหนครับผม ตัดได้จริงใช้งานได้จริงนะครับตาไผ่ ไผ่นะครับผมตัดได้นะครับ มีดไม่บินนะครับผม เดี๋ยวใช้งานให้ดูนะครับนี่คือสินค้าจริงนะผมที่เอามารีวิวให้ดูนะครับ มาไผ่ก่อนเลยตาไผ่นะฮะ ดูนะครับ ตาไผ่ตัดได้นะฮะ ไผ่แห้งแบบนี้มา ทางร้านเราจะรับคมไปให้เรียบร้อยนะผมพร้อมใช้งานมาดูไผ่แห้งกัน ตัดได้นะครับ ไม่บินนะครับผมนี่เล่นถุงมือให้หนึ่งคู่นะครับผมแบบนี้นะฮะแล้วมีปลอกให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูคมๆกันนะฮะกับกระดาษ เอ สี่ นะฮะเปิดคมให้เรียบร้อยนะครับผม นี่ คือซื้อไปแล้วพร้อมใช้งานเลยนะฮะ โอเคนะครับผม เปิดคมให้เรียบร้อยนะฮะสวยๆแบบนี้เลยนะฮะสันหนาที่ห้ามิลนะครับความยาวรวมด้ามนะผม สี่สิบห้าเซนนะครับมีปลอกไปให้นะฮะ แล้วก็ถุงมือนะครับ แบบนี้นะฮะใครสนใจนะผมอยากได้ไปไว้ใช้งานนะผม inbox เข้ามาได้เลยขอบคุณครับ